คุณกำลังฟัง ก.ค.ศ. Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กคศ Let's Listen อีกหนึ่งช่องทางที่เราจะมานำเสนอข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และความเคลื่อนไหวต่างๆของสำนักงานกคศ.เป็นประจำในทุกๆสัปดาห์ค่ะ ดิฉันนางสาววีนัทแก้วประเสริฐนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ กลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานกคศ.กระทรวงศึกษาธิการรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศ.ที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามาเริ่มต้นกันที่กิจกรรมดีๆค่ะ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2565 พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการกคศ.และคณะ ลงพื้นที่เพื่อเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการกคศ.พบเพื่อนครู ณ โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เรื่องการประเมินวิทยาฐานะและการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อเลื่อนเงินเดือน โดยมีผู้บริหารและครูจากโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมการประชุมค่ะสำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการกคศ.พบเพื่อนครูในครั้งนี้เป็นการประชุมออนไซต์ควบคู่ไปกับการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยได้เปิดโอกาสให้มีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถามตอบประเด็นข้อสงสัยต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยมีผู้บริหารของสำนักงานกคศ.เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ค่ะการประชุมนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดกาญจนบุรีของพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในช่วงที่ผ่านมาค่ะ โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการกคศ.มีโอกาสติดตามลงพื้นที่ในครั้งนั้นด้วยจากการลงพื้นที่ดังกล่าวทำให้ได้เห็นถึงสภาพปัญหาและความยากลำบากในพื้นที่ที่ทำให้เกิดข้อจำกัดในการจัดการเรียนการสอนและปัญหาในด้านความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ เนื่องจากยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการเข้าถึงช่องทางการสื่อสารทำให้ผู้บริหารและคุณครูในพื้นที่พิเศษนั้นไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่เผยแพร่ได้ท่านองคมนตรีจึงมีความห่วงใยค่ะ ทั้งในด้านของความก้าวหน้าในวิชาชีพของคุณครูในพื้นที่ห่างไกล ด้วยบริบทของโรงเรียนที่มีความแตกต่างจากโรงเรียนในพื้นที่ปกติ ทำให้ขาดขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ จึงได้ประชุมหารือกับท่านเลขาธิการกคศ.เพื่อวางแผนและกำหนดแนวทางในการช่วยเหลือครูที่อยู่ในโรงเรียนในพื้นที่ยากลำบากห่างไกล เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องของระเบียบหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่ดังกล่าว โดยรองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการกคศ.กล่าวในที่ประชุมว่า อยากให้คุณครูที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลได้รับทราบข้อมูล ข่าวสารและสาระความรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบ หลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เกิดความสบายใจว่ากคศ.ยุคใหม่นั้น ได้มองเห็นถึงความยากลำบากในการปฏิบัติงานของคุณครูในพื้นที่ยากลำบาก และพยายามที่จะหาวิธีการในการช่วยเหลือ ช่วยทำให้คุณครูทุกคนมีขวัญและกำลังใจที่ดี สำนักงานกคศ.จะพยายามผลักดันในเรื่องที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานของคุณครูที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่พิเศษ รวมทั้งมีความตั้งใจที่จะทำให้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นพื้นที่นำร่องต้นแบบ และนำพื้นที่แถบนี้เป็นพื้นที่ทดลองระบบ DPA ของสำนักงานกคศ.ด้วย และเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2565 รองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการกคศ.เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานกลั่นกรองสถานศึกษาในพื้นที่พิเศษที่สำนักงานกคศ.กระทรวงศึกษาธิการ และมีการประชุมออนไลน์ด้วย สืบเนื่องจากที่กคศ.ได้กำหนดเงื่อนไขการลดระยะเวลาการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะตามหนังสือสำนักงานกคศ.ที่สท 0206.4/ว4 ลงวันที่ 28 มกราคม 2565 โดยในสายงานการสอนและสายงานบริหารสถานศึกษาข้อ 1.2 ได้กำหนดไว้ว่า ผู้ปฏิบัติงานในสถานศึกษาในพื้นที่พิเศษ ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความยากลำบาก โดยเป็นพื้นที่ที่เป็นเกาะ หรือบนภูเขาสูง หรือหุบเขา หรือเชิงเขา ที่ไม่สามารถเดินทางด้วยพาหนะใดๆได้สะดวกตลอดปี หรือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อความมั่นคงของประเทศ หรือเหตุอื่น ตามที่กคศ.กำหนด โดยต้องปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่พิเศษไม่น้อยกว่า 3 ปี นับถึงวันที่ยื่นคำขอมีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนวิทยาฐานะ โดยหากได้รับการแต่งตั้งให้มีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนวิทยาฐานะตามเงื่อนไขข้อนี้ไปแล้ว และได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่พิเศษต่อเนื่องไปอีกไม่น้อยกว่า 3 ปี ก็สามารถใช้เงื่อนไขข้อนี้ขอลดระยะเวลาในการขอเลื่อนวิทยาฐานะในวิทยาฐานะถัดไปได้โดยก่อนหน้านี้ที่ประชุมกคศ.ได้มีมติเห็นชอบในหลักการการกำหนดสถานศึกษาในพื้นที่พิเศษ เพื่อนำมาใช้ในการลดระยะเวลาตามเงื่อนไขคุณสมบัติเฉพาะสำหรับวิทยาฐานะของผู้ขอมีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนวิทยาฐานะ ว 4/2564 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ได้โรงเรียนที่เป็นไปตามเงื่อนไขอย่างครบถ้วน และครอบคลุมกับบริบทของสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการจึงมอบให้สำนักงานกคศ.ดำเนินการจัดทำหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดสถานศึกษาในพื้นที่พิเศษ โดยให้นำประกาศกระทรวงการคลัง เรื่องการกำหนดสำนักงานในพื้นที่พิเศษมาประกอบการพิจารณาการกำหนดหลักเกณฑ์ด้วย ดังนั้นสำนักงานกคศ.จึงได้ตั้งคณะทำงาน เพื่อจัดทำร่างหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดสถานศึกษาในพื้นที่พิเศษ เพื่อใช้เป็นเงื่อนไขในการลดระยะเวลาการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะสำหรับสายการสอนและสายงานบริหารสถานศึกษา โดยแบ่งสถานศึกษาตามเงื่อนไข 3 กลุ่ม ได้แก่ 1. สถานศึกษาที่ได้รับการประกาศเป็นสำนักงานในพื้นที่พิเศษตามประกาศกระทรวงการคลัง 2. สถานศึกษาในพื้นที่พิเศษเฉพาะกิจ จังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสงขลา เฉพาะพื้นที่อำเภอเทพา สะบ้าย้อย นาทวี และจะนะ และ 3. เหตุอื่นที่กคศ.กำหนด โดยในครั้งนี้ได้จัดการประชุมคณะทำงานกลั่นกรองสถานศึกษาในพื้นที่พิเศษ และได้เชิญตัวแทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ยากลำบากจากทุกภูมิภาค เข้าร่วมพิจารณากลั่นกรองรายชื่อสถานศึกษาในพื้นที่พิเศษ เพื่อให้ได้ข้อมูลจากผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่จริง ซึ่งเข้าใจถึงบริบทการจัดการศึกษาในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างดี และเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่กคศ.กำหนดซึ่งหลังจากได้รายชื่อสถานศึกษาที่เป็นไปตามร่างหลักเกณฑ์ที่กคศ.กำหนดแล้ว จะได้ประกาศเป็นสถานศึกษาพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารต่อไป ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่พิเศษ และเป็นการส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพครูเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันค่ะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานกคศ.ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีคุณสมบัติที่จะเข้ารับการพัฒนาศักยภาพผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อแต่งตั้งเป็นกรรมการประเมินวิทยาฐานะในรูปแบบออนไลน์หรือระบบ TPA ขณะนี้ยังมีผู้ทรงคุณวุฒิที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการพัฒนาในระบบ TPA ขอให้ท่านเร่งดำเนินการในการเข้าสู่ระบบให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ หากท่านพบปัญหาในการเข้าใช้งานสามารถติดต่อได้ที่หมายเลข 022802831 ค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำนักงานกคศ.ได้แจ้งหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการว 18/2565 และการพิจารณาระยะเวลาการปฏิบัติงานในหน่วยงานการศึกษาเดิมเพื่อเป็นคุณสมบัติในการยื่นคำร้องขอย้ายกรณีปกติตำแหน่งศึกษานิเทศว 19/2565 โดยได้แจ้งไปยังศึกษาธิการจังหวัดและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าข่าวประชาสัมพันธ์หนังสือเวียนกคศ.ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกคศ. www.otepc.go.th และสามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศ.ผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube สำนักงานกคศ.จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารจากสำนักงานกคศ.นะคะ และในครั้งต่อไปดิฉันจะนำเอาสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้นติดตามรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ที่ กคศ Let's Listen Podcast.